พรีเซนเตอร์
อ้าวครับผมพี่น้อง อันนี้จังหวัด อัน
มุกดาหาร
มุกดาหารครับไอ้ หยังเกาะตาแค่หยังเกาะ
ตาแก้นพัฒนา
ครับอันนี้
ตะแกนพัฒนา
คุณพี่เสื้อม่วงครับ เป็นโรคหยังเกาะ
ไต
ไต
โรคไต
เป็นโรคไตระยะ
ระยะสี่
3-4 เนาะ
ระยะ 3 4
สิได้สิก้อนสีฟอกมันบ่ครับ
สามเข้าสี่สามเข้าสี่
บัด นี้กินยาหมอทองอินเนาะครับเนาะ
จ้า
จ้า
โดยพี่จันมาแนะนำ นะครับ เพื่อนนี้แล้วเจอหน้าไว้เด้อผู้ใดอยากซื้อยา <laughs> ผมนำครับผมนำ กินแล้วเป็นอะไรบัดนี้กินจักชุดถึงเศร้าครับ
สี่ชุด
สี่สุด
ไปหาหมอแล้วเป็นยังไงบ้าง
หาหมอแล้วก็ธรรมดาแหล้ว
หมอว่าปกติแล้ว
หมอว่าปกติ
โอ้ที่แรกสิได้ฟอก
สิได้พอกแล้ว
จากเคยกินยามาจากปี
โอ้เคย
กินยามา14 ปีแล้ว
4 ปี
ยาหมอนะบ่ครับ
ยาเบาหวานค่ะกินยาเบาหวาน
14 ปียาเบาหวาน
โอ้ที่แรกน่ะเป็นเบาหวานก่อน
เป็นเบาหวานมา14 ปีแล้ว
เป็นเบาหวานจ้ะ
โอ้ บัดนี้
กินยาเนี่ยแหละทุกมื้อนี่
บัดนี้มันก็เลยไตก็เลยตามมา
มันก็ตามมาแล้วก็ตอน
มันก็เลยมาตาม
โอ้ย
นี้มันก็เลยปกติ
แล้วโรคไตเป็นเบาหวานกินยาหมอหลาย
ก็เลย กับเอาเว่าง่ายๆว่ากินเศร้าแล้วก็สามารถพักยาเศร้าได้
จ้า
ไม่กินอีกเลยใช่ไหม
เออ
บ่ทันกินเลย
เนี่ยบ่แม่นว่ากินไปเรื่อยๆตลอดชีวิตก็บ่มีประโยชน์เนาะ
บอ
สี่ชุดน่ะ
ยานี่ต้องหายครับ ประมาณ4ชุด ก็ถือว่า
แล้วทุกวันนี้หมอก็ไม่ได้จัดยาสักเม็ดให้เลยไปโรงพยาบาล
คุ้ม ครับ กันนี่แหละผู้ใดสนใจเดี๋ยว ทักทายกันได้ครับผมเอา
ยาของหมอทองอินเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนยาถูกต้อง
แม่นนี่
เป็นทะเบียนยา
เป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วก็ยาแผนโบราณ
แม่นเห็นไหมครับทะเบียน G ทะเบียน G เป็นเอกสารกำกับยายาสามัญประจำบ้านนะครับขายยาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ตัวนี้
<laughs> ผู้ใดที่
ตัวนี้เป็นยาแผนโบราณ
อยากดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อติดต่อกันครับเอาเป็นคลิปสั้นๆครับผู้ใด
ยารักษาโรค
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยว จังเว้ากันเนาะครับเนาะ ติดต่อใต้คลิปหรือว่าใต้อันนั้นเดี๋ยวจังว่ากันครับบ๊ายบาย